บายดีพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องเพื่อนมิตรสหายเบิดสุขสุขคนเนาะผู้อยู่ไกลได้อยู่ไกลอยู่กับประเทศลาวเฮาเองหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านก็แล้วแต่หรืว่าต่างประเทศก็ได้เนาะมื้อนี้มาพบกับข้าพเจ้าคุณใจซะแนวเป็นเก่าเส้นเคยมื้อนี้ก็มาตําสมสูพีสูนกินเนาะตําทะเลรวมมิตร ลวกเบสุยางเด้พี่น้องเลยนะมามะเสแสรบทำกัน,ก,นกินแต่ตสม,สมสมซ้มซีเมือเดียนเด้ดพี่นอ้องขลักเลยกระตมทะเลด้วงม,มีขบทุกอย่างมีกุ้งมีกุ้งมีกุ้งขาวกุ้งไข่มีหมึอกสาย แกะมืกกระดองแต่กะมืกไทยเนาะพี่น้องเนาะมามาแซ่บๆน้อกันได้พี่น้องเด้อกินแบบแซ่บแจับบาตรพักเครื่องเคียงเข้า ตัวกักงาฮะเผือพักหอมปุ่นเขาเรียกว่าซาลาแน่ขอบคุ่นกเ็เนี่ใช่เนาะปุ่นลา ចុនកពុទ្ធនេះខំងាខ yeah, um, <um, um, ាំងធៀងហ្នឹងខាំងធៀងហ្នឹងក៏ងងធៀងใหม่เตรียมออกให้ออกนะพี่น้องเอ้ยอยากบ่นๆนั้นๆหน่อยนึงก็ mất cái đồ quỷ chắc bạn rồi các bạn ơi mất đồ ใช้กันบินบินต่ำอกู่ะกุ้งเนาะอไเนาหอนหอนอ้าวๆาเอียรเนาะหอนคือเห็ดออก ักไซกับม่ตรเนาะลักไซนยเนาะลักไซส้มมาตำรวมมิดนะเร่ะมีเบิดขุยจักบาทน้ำมันใส คือยำได้แซ่บยำหนักขมอัมรัมเขากันพี่หนอขนาดเลยเขากันขนาดพี่หนอ trang bệ trang cày trang pet nhà còn cưỡng, cả trang cốp trang kiện Hãy subscribe ขัๆมากอะค่ะน,นี่แสงขบแบบสิเปียงเนาะ มึกกระองกับมึกสายเนื้นอ,อต่างกันขนาดเท่เอาอหร่มึกมึกสายเแสบกับมึกกระดองมึกกระดองเป็นเข้มๆแซ่บก้นแบบมาค้นะยางมากว่คือกันแล้วนะ นวดนวดมกหนวดมึกกระดองมึกสายตัหนักคเต็มวัวง นับเต็มบวงเนี่ กวดกวยเพ็บคักสาใจพีคเอาใส่ในกระยุกมันเอาใส่เนาะ มือแคบมือเแ็ดม,ม,มันกลวยมีใครไอ้เพียวสือตัวใครตัวใครมันกบสีราคาต่างกันครับตัวนะมันเอามนักใส่ nó cũng tầm sụm dây này này, dây này hỏng mạch, xẹp, เลิกเลยพี่น้องเลยยังจำมมกระเบนยังจำเคเรือ่องสมเพนได้นะกระชิบพาะจำในน้องพี่น้องเนาะกินให้ยเพียรน้องฮาเบิร์กจำเลยแหละ,อะขอบใจเด้อพ่อแม่อายเกยน,น้องเพื่อนมิตรสหายเบอร์สุขุสุขุที่ให้เกียรติติดตามรับสมค่ะพระเจ้าอัปพเจ้าขอลาไปซจำในี้เองอ่าขอบใจบาย